ถ้าใครชื่นชอบในการสุ่มสัตว์เลี้ยง หรือชอบความท้าทายในการตามหาตัวที่ยากที่สุด ผมแนะนำแบบนี้เลยครับ เพราะว่าตอนนี้มันมีกิจกรรมคูณ500ล้านอยู่ อย่างเยอะ ผมก็ได้สุ่มมานอกรอบบ้างละ ได้มาประมาณนึง เป็นแค่ตู้เริ่มต้นเท่านั้น อย่างสุดผมบอกเลย <laughs> มองอะไรไม่เห็นเลย ดูจำนวนคลิก ได้มาบานเลย สามารถเอามา reverse ก็ได้ อ้าวหาย นี่ reverse เนี่ยจะได้ diamond มา มันจะมีบางตู้ที่ต้องใช้ diamond เปิด หรือว่าใช้จำนวนคลิกเปิด ตู้หน้านี้ก็จะเป็นตู้เริ่มต้น นี่มันจะมีประตู Portal แล้วก็ประตู Super Event มาดู Super Event ก่อน ในประตู Super Event ก็จะมี2ตู้สุ่ม ใช้ 7DQG คลิก ใช่ครับ ไม่รู้ว่าจำนวนคลิกหน่วยเงินเนี่ย มันถึงขั้นไหนละ เยอะมาก อันนี้ก็ DQG อย่างนาน ไปกลับไปที่เดิมก่อน มาเริ่มประตูนี้ก่อน มันจะรวมทุกประตูไว้ในที่เดียว ดูดิ มาดู limited หน่อย โอ้โห limited มีกี่ตู้วะเนี่ย อย่างเยอะ OCVG โอ้โห หน่วยเงินอะไรวะน้า PVG QTVG DE DE UDE UDE DDE โอ้โห ผมไม่ไล่ละ <laughs> ไปสุ่มแบบที่เราสุ่มได้ดีกว่า แต่มันก็ไม่ยากเนาะ เพราะว่ามันคูณ500ล้านเนี่ย อย่างเยอะ ตู้นี้แหละที่ผมมาฟาร์มนอกรอบ ที่ผมมาเล่นนอกรอบอ่ะ 45 trillion ต่อการสุ่ม1ครั้ง ดูดิ คลิกขึ้นอย่างไว 300 trillion ลองสุ่มดูก่อนละกัน epic ใช่ นั่นแหละ มาต่อเนื่อง แหล่ epic โอ้โห เวียนอยู่2อันเนี้ย ไม่ไปไหนเลย เฮ้ย Epic 7% มา Epic 7% ลาวาดูโอ คูณคลิก 65,000 แล้วก็คูณ diamond 52,000 ใช้ไปเลย ใส่สัตว์เลี้ยงได้ 5 ตัวนะครับ ลืมบอกไปเลย สัตว์เลี้ยงที่เป็นลูกพายุเนี่ย มันน่าจะบัก มันไม่ค่อยแสดงเนี่ย มันไม่ค่อยโผล่มา นี่นะ เริ่มจะบักละ นั่นนะ นั่นนะ เห็นไหม เห็นไหม นั่นนะนะ บักมั่วไปหมดเลย ดูดิ เริ่มจะมาละ เริ่มจะมาละ เต็มหน้าจอเลยทีนี้ ปิดก่อนดีกว่า ผมว่ามองไม่เห็นเลย ไปฟาร์มมาละ rebirth ไป 90,000 กว่า <laughs> ไม่นานไม่นาน ใช้ auto click <laughs> แป๊บเดียวเอง ประตูไหนแล้วนะ 5 ใช่ไหม 5 หรือ 4 อันนี้หรือเปล่า โอ้โห ความจำสั้นซะเหลือเกิน โอเค ตัวนี้แหละ ไป เสียดายไม่มีสุ่ม auto อยากได้ epic 1% อะ ไม่รู้ว่ามันจะมายากหรือเปล่า มันมีระบบรวมด้วยนี่ คูณเท่าไหร่ 180,000 เฮ้ย เยอะกว่านี้อีก อันนี้มีกี่อันเนี่ย 8 อัน โอ้โห 200,000 เลย มา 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 สุ่มต่อ Epic 7% มาบ่อยจัดเลยเนี่ย อ่ะ <laughs> พูดไม่ทันขาดคำ เฮ้ย เมื่อกี้พูดอะไร 7% ไม่ใช่ 37% มาบ่อย พูดอะไรของผมวะเนี่ย เนี่ย อันเนี้ย 37% เนี่ย ไม่แน่ใจว่าผมสามารถสุ่มประตูที่ 6 ได้หรือยัง เดี๋ยวลองไปดู ประตูที่ 5 5 นั่นแหละ จำผิด 5 QD ได้ 2 ครั้ง มี Common Rare Secret แล้วก็ Mythic โอ้โห Common พลังเท่าไหร่ พลัง 90,000 โอ้โห common ฟาร์มต่อดิ มาสุ่มต่อกันเลย ระดับ rare ไม้ตะพด <laughs> ทันปะเนี่ย มีใครทันบ้าง ไม้ตะพดเนี่ย <laughs> เฮ้ย secret 7% เต็มหน้าจอเลยเมื่อกี้ <laughs> โอ้20 trillion เลย อย่างเยอะ โชว์ตัวหน่อยดิ อ้าว ก็ใส่แล้วนี่ หรือว่าจะบั๊ก เอ้า น่าจะบั๊ก <laughs> ไม่ได้ดูตัวเลย ต่อต่อต่อ อ่ะ secret อีกแล้ว เฮ้ย เต็มหน้าจอเลยนะ แต่มันดูไม่ได้อ่ะ มามามาสุ่มต่อค่อยไปดูทีเดียว <laughs> อ่ะ secret อีกแล้ว Secret 3ตัวแล้วก็ mythic 1อันนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ mythic อ่ะ ทำไมพลังมันดูน้อยๆอ่ะ อัน secret มัน20 trillion แล้วมาอันนี้ mythic ทำไมมันคูณแค่ 250,000 น่าจะ bug ดูดิ <laughs> โอ้โห โคตรจะใหญ่ ถามจริงถ้าใหญ่อย่างเงี้ย ต้องปิดเลย ต้องปิดเลย มามามาต่อต่อต่อ 100 QD สุดท้าย หนึ่งครั้งสุดท้าย ระดับแหล่ ได้ mythic กับ secret มาก็ถือว่าดีอยู่ ไม่มาเลย น่าจะ bug จัด เดี๋ยวไปดูตู้ต่อไปหน่อย ตู้ที่6ใช่ไหม สุ่มครั้งนึงเท่าไหร่ 211 QD ก็คลิปนี้ เอาไว้พอหอมปากหอมคอพอละกัน เดี๋ยวผมจะฟาร์มแล้วก็ค่อยมาเปิด ตู้สุดท้ายเลย ตู้ไหน ตู้นี้ ตู้ที่ 16 แล้วก็มันมีตู้รวมด้วยใช่ไหม มีอยู่ 15 ตู้ ไม่รู้ว่า อันไหนมันจะเยอะกว่า ตู้ด้านนอกหรือว่าตู้ด้านในเนี่ย ก็เอาไว้ค่อยมาฟาร์มแล้วกัน ก็เป็นว่าใครที่ชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ
Aromena kosong kadang kalong menangisi Toka kata tomi arimene kasos ni hale hale hang mene karang karang katos kemana ajaran atau mangkarang kaki orang mang sataran ambo kang kosong oto seni sarang karang karang menang jare motoreta yotareta amoreta kara kara mena jarang tope yang preko modal.